ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักครับ ผมทราบดี ใกล้วันที่จะ ถึงวันเผด็จศึก พวกเรามากันเยอะมาก เพื่อจะมาซึมซาบบรรยากาศของการชุมนุมของพวกเรานะครับพ่อแม่พี่น้อง เหลือเวลาแค่อีกสี่วัน แต่พวกเราไม่เคยมานั่งนับว่าวันไหนจะสิ้นสุด เพราะผมมั่นใจครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้าวันนี้นักการเมืองยังอยู่แบบนี้และพฤติกรรมยังไม่เปลี่ยนแปลงนั้น หลังจากเลือกตั้งแล้ว พวกเรามีโอกาสที่จะรวมกลุ่มกันในการขับไล่รัฐบาลอีกแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้อง ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะเรียนให้พ่อแม่พี่น้องทราบว่า ในการ เลือกตั้งในวันที่สามนั้น ผมมีประสบการณ์จากลงพื้นที่จังหวัดต่างๆนั้นครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวนี้ครับการเลือกตั้ง เจ็ดสิบเก้าปีที่ผ่านมา เราคิดว่าเราได้พัฒนามาเป็นช่วงๆแต่พัฒนาไม่ถึงไหนจริงๆครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะในพื้นที่จริงๆวันนี้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ มันก็มีแต่ การซื้อเสียง มันก็มีแต่การใช้อิทธิพลในพื้นที่ นะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือ การขอร้องกันแต่การขอร้องนั้นเป็นการขอร้องแบบบังคับ ที่สำคัญที่สุดครับพ่อแม่พี่น้อง ก็คือการใช้เงินนั่นเองครับพ่อแม่พี่น้อง เมื่อวานผมโทรไปหา ผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งนะครับ แถวปากช่อง ถามว่าน้อง วันนี้การซื้อเสียงเป็นยังไงบ้างในหมู่บ้านของน้อง ท่านตอบว่ายังไงรู้ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง บอกมีทั่วไปดาดดื่นแต่ วันที่สองนั่นแหละวันที่สองตอนกลางคืนจะเป็นวันที่ทุ่มเงินซื้อเสียงมากที่สุด พ่อแม่พี่น้องครับขนาดผู้ใหญ่บ้านพูดแบบนี้แต่กกต.ไม่ว่ากกต.ใหญ่กกต.จังหวัด เดี๋ยวนี้มีกกต.อำเภอครับพ่อแม่พี่น้อง ไม่รู้ครับไม่ทราบและจับใครไม่ได้ ผมอยากทราบว่าแล้วกกต.ที่เราโอนมาจากนะครับกระทรวงมหาดไทย มา แต่งตั้งกกต.ขึ้นมาเป็นองค์กรอิสระในการทำงานนั้น แล้วมีประโยชน์อะไรครับพ่อแม่พี่น้อง ในเมื่อการเลือกตั้งไม่บริสุทธิ์ยุติธรรม มีการโกงมีการซื้อเสียงพอเข้าไปในสภาแล้ว อะไรจะเกิดขึ้น ที่มันผ่านผ่านมาครับพ่อแม่พี่น้อง เรารู้กันทั้งนั้นครับ ว่าเข้าไปแล้วนักการเมืองนั้น คิดอย่างเดียวครับพ่อแม่พี่น้องก็คืออยู่ในอำนาจได้ได้ และก็ แบ่งปันผลประโยชน์กันระหว่างฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลพ่อแม่พี่น้องครับที่ผมพูดคำนี้เพราะว่า ผมเคยเป็นคณะกรรมการเข้าไปนั่งในสภาพ่อแม่พี่น้องก็คงจะได้ทราบมาจาก บุคคลต่างๆแล้ว ว่าจริงๆแล้วในสภานั้นมันอยู่คนละพรรคครับพ่อแม่พี่น้องแต่มันพระมันพวกเดียวกันที่จะโกงกินประเทศชาติและหาผลประโยชน์ร่วมกันครับพ่อแม่พี่น้อง สิ่งต่างๆเรารู้ แล้วมาวันนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้อง ก่อนจะถึงการเลือกตั้ง พ่อแม่พี่น้องเห็นว่าตามป้ายต่างๆนั้น ป้ายหาเสียงไม่มีอื่น นอกจาก การ นะครับประชานิยมเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องหรือให้ประชาชนที่ยังไม่ทราบข้อมูล หลงเชื่อ นะครับและจริงๆแล้วพ่อแม่พี่น้องครับผมอยากทราบเหมือนกันว่ากกต.วันนี้นั้น ท่านดูบ้างไหมว่าพรรคต่างๆนะครับสโลแกนที่ออกออกมาหาเสียงนั้นเป็นประชานิยมที่ ลดแลกแจกแถม คือสัญญาว่าจะให้ล่วงหน้านั่นเอง แต่กกต.ไม่พูดอะไรเลยครับเฉยครับ ที่จะมาตอแยอยู่บ้างก็คือมาตอแยกับโหวตโนของพ่อแม่พี่น้องและของพรรคเพื่อแผ่นดินเท่านั้นเองครับพ่อแม่พี่น้อง ผมไม่อยากตำหนิว่าองค์กรนี้นะมันล้มเหลวทุกอย่างหรอกครับ แต่ จริงๆแล้ว พวกเราเห็นพวกเราทราบ กกต.ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอะไรไปมากมายนักครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วผมอยากจะถามนิดหนึ่งว่าถ้าประเทศเราจะพัฒนาต่อไปข้างหน้านั้น นักการเมือง ควรจะเป็นนักการเมืองที่วันที่สามนี้ คล้ายๆว่าเป็นครั้งสุดท้ายของพวกเขาที่จะไปลงสมัครรับเลือกตั้ง มีพฤติกรรม กกต.ไม่ช่วยดูบ้างเหรอ ว่าพฤติกรรมของนักการเมืองที่ไปลงไปเลือกตั้งนั้นส่วนมากไม่มีจริยธรรมจริยธรรมและขาดคุณธรรม ไม่ว่าองค์กรไหน ผู้นำขององค์กร ผมถือว่าสสนี้ก็เป็นผู้นำขององค์กรเพราะเขาไปเป็นตัวแทนของประชาชน เพราะฉะนั้นคนที่เข้าไปควรจะมีจริยธรรมและคุณธรรมแต่พ่อแม่พี่น้องเราเห็น นะครับว่านักการเมือง ที่สมัครโดยเฉพาะวันนี้ปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคเผาไทยนั้น พวกนี้ ทำลายประเทศชาติเผาบ้านเผาเมืองดูหมิ่นสถาบัน วันนี้กกต.ก็ยังไม่พูดอะไรซ้ำร้ายกว่านั้นพ่อแม่พี่น้อง ยังให้พวกนี้เข้าไปสมัครในบัญชีรายชื่อชื่อของพรรคอีกต่างหากกกต.ผมอยากทราบว่าทำไมคุณไม่สกรีนคนออก คนที่มันมีคดีอยู่ อ๋อครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนะครับรถที่หน้ากระทรวงนะครับ รถอ่าทอทงสบฤษีสี่ห้าห้าหนึ่งนะครับกทมครับรถเบนซ์ครับกรุณาเลื่อนรถด้วยนะครับ ครับแล้วอีก อีกคันหนึ่งเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับ สองเก้าศูนย์เชียงใหม่อะครับ ครับ นะไอเลื่อนรถด้วยครับไปขวางการจราจรครับผม ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ลมกลับมาพูดตรงนี้อีกนิดนะครับพ่อแม่พี่น้องเกี่ยวกับกตกต.ที่ผมพูดวันนี้เพราะว่า มันใกล้วันเลือกตั้งครับพ่อแม่พี่น้องเหลือแค่สี่วัน กกต.จะให้ใบเหลืองใบแดงใครจับผิดใครได้ใครที่คุณสมบัติไม่ครบ มันควรจะให้มีการเลือกตั้งไหม จริงๆแล้วพวกนี้ที่ขาดคุณสมบัติและ พฤติกรรม มินเมต่อจะได้ใบเหลืองหรือใบแดงนั้นกกต.ควรประกาศล่วงหน้ามาชุดหนึ่งเพราะเราจะได้ไม่เสียเวลาไปเลือกตั้งเขาใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ที่ผมพูดนี้ ไม่ใช่ว่าเป็นพันธมิตร เพราะพันธมิตรเรานั้น ถึงคุณจะให้ใบเหลืองหรือใบแดงใครหรือคุณจะไม่ให้เป็นสิทธิ์ของเรา นะครับ ที่จะไปลงคะแนนนั้นพวกเราไปลงคะแนนในช่องไม่ประสงค์ลงคะแนนอยู่แล้วใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับเราแต่ว่าผลประโยชน์จริงๆมันจะได้เกิดและความยุติธรรมมันจะได้เกิดในสังคมนี้ไงครับพ่อแม่พี่น้อง ครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้นะครับ มี เสียงเข้ามาใน โสตประสาทของพ่อแม่พี่น้องทุกคนแล้วผมมั่นใจว่าพ่อแม่พี่น้องที่มานั่งอยู่ที่นี่ทุกคนจะได้ มีคำถามเข้ามาว่า โหวตโนและจะได้อะไรไปโหวตทำไม นะครับพ่อแม่พี่น้องเพราะฉะนั้นวันนี้เราไม่มีเวลาที่จะอธิบายแล้วเพราะเขาตะแบงเอาข้างๆคูๆทั้งนั้นครับพ่อแม่พี่น้องแต่พวกเรารู้แล้วว่าเราทำวันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิรูปการเมืองและเป็นจุดเริ่มต้นของการแก้ไขเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของนักการเมืองต่อไปในอนาคตที่สำคัญครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องก็เคยทราบแล้วว่าถ้าไม่มีการเริ่มต้นไม่มีการตั้งต้นไม่ว่าจะถูกจะผิดครับพ่อแม่พี่น้อง จะไม่เกิดผลอะไรทั้งสิ้น พ่อแม่พี่น้อง เราจะได้ เคยได้ยินนะครับ ว่าคนที่มีเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านนั้นจริงๆแล้วมันมาจากเงินบาทใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะฉะนั้นพวกเรานี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องจะเป็นจุดเริ่มต้นในการเปลี่ยนแปลงนะครับระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทยและการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของบุคคลหรือประชาชนของคนไทยต่อไปในอนาคตเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องคนภูมิใจนะครับว่าเราเป็นแค่จุดเริ่มต้นเพื่อจะไม่ให้มีการเปลี่ยนแปลงต่อไปในอนาคตครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้จะมีคำถามเข้ามาอีกอย่างหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้อง ว่าพวกเราไป นะครับโหวตโน คือไม่ประสงค์ลงคะแนนให้ไทยให้ใครนั้น จะทำให้พรรคเผาไทย ชนะการเลือกตั้ง โดยเฉพาะ ผมทราบนะครับท่านผู้หญิงที่อยู่ที่นี่ก็เหมือนกัน ถ้าจะบอก ให้คุณปูนะครับ จะเป็นปูดองหรือว่า ปูกี้หรือปูอะไรก็ไม่รู้นะครับผมก็ไม่ทราบว่าเป็นปูอะไร เพราะวันก่อนก็เห็นอลิสมันยืนอยู่ข้างหลัง ก็คงจะเรียกได้ใช่ไหมครับเพราะอากี้อยู่ข้างหลังเพราะฉะนั้นปูกับกี้ก็ได้ครับ ครับพ่อแม่พี่น้องครับถามว่า ทักษิณส่งสัญญาณมาว่าน้องสาวเขาจะได้เป็นรัฐมนตรี ที่เป็นผู้หญิงคนที่สิบหกของโลกนี้ ผมถามว่าพ่อแม่พี่น้องครับ เราไม่ใช่ว่าจะนะครับไม่รักพรรคการเมืองพรรคหนึ่งพรรคใดอยู่บ้างพวกเราเคยทั้งนั้นครับพ่อแม่พี่น้องผมเองอยู่บนเวทีนี้ผมไม่เคยเป็นสมาชิกพรรคการเมืองไหนนอกจากมาร่วมกับการเมืองใหม่เขาหน่อยหนึ่งแต่ผมอยู่เสียงข้างมากที่ไม่ส่งผู้สมัครนะครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะฉะนั้นพวกเราส่วนมากเนี่ยนะครับรักความยุติธรรมอยู่แล้ว คนไหนชั่วน้อยเราก็โอเค เลือกให้คนพรรคไหนที่คิดว่า โกงไม่มากเราก็เลือกให้แต่มาวันนี้ครับพ่อแม่พี่น้องเจ็ดสิบเก้าปีนั้นไม่ว่าประชาธิปไตยหรือพรรคอื่นที่ร่วมรัฐบาลกับพรรคนี้อยู่ก็แล้วแต่ มันไม่มีพรรคไหนครับพ่อแม่พี่น้องที่จะเปลี่ยนแปลงประชาธิปไตยของประเทศไทยให้เป็นประชาธิปไตยอันแท้จริงที่ผลประโยชน์ตกแก่ประชาชน เมื่อมาถึงวันนี้เราตัดสินใจแล้วว่าเคยลากเคยจูงกันมาวันนี้ทิ้งเด็ดขาดมึงจะไปตายไหนมึงไปตายเลยพวกเราจะทำการเมืองกันใหม่ครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วพวกเราไม่แคร์ว่าใครจะมาเป็นรัฐบาลไม่แคร์ว่าใครจะมาเป็นนายกเพราะเรามั่นใจได้เลยว่าถ้ารัฐบาลมาโดยไม่สุจริตยุติธรรมรัฐมารัฐบาลที่มาเป็นนั้นใช้แบบนักเลงนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ผมพูดคำนี้หลายครั้งเพราะว่าผมไปเจอมากับตัวเองครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวนี้นักเลงคุม โดยเฉพาะ ต่างจังหวัดนะครับ ที่ พื้นที่ติดชายแดนหรือพื้นที่ที่คนไม่มากนักนั้น ต่างอำเภอของจังหวัดนั้นๆจะตกอยู่ใต้อิทธิพลของสจ อบต กำนันผู้ใหญ่บ้านครับพ่อแม่พี่น้องแล้ววันนี้ผมพูดได้เต็มปากเลยว่าพรรคเผาไทยเนี่ยครับพ่อแม่พี่น้องจากที่สิบกว่าปีมานี้พรรคเผาไทยซื้อไอ้พวกกำนันผู้ใหญ่บ้านสจและอบตไว้เกือบหมดทั้งประเทศครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะฉะนั้นเราจะไปณรงค์ที่รณรงค์ที่ไหนก็แล้วแต่จะไปเจอนะครับเบอร์หนึ่งวิ่งนำหน้าหรือไม่ก็มาประกบข้าง พ่อแม่พี่น้องครับ แต่ พ่อแม่พี่น้องเชื่อไหมครับว่าพันธมิตรเราเนี่ยบางคนหัวเร็วมากครับ เราคิดไม่ถึงผมยังคิดไม่ถึงเลยครับพอเบอร์หนึ่งเข้ามาปรากฏครับ เขาก็จะประกาศทันทีเลยบนรถของเราครับพ่อแม่พี่น้องประกาศว่าไงรู้มั้ยเลือกเบอร์หนึ่งเลือกเบอร์หนึ่งถ้าไม่เลือกกูจะเผากูจะเผาเลือกเบอร์หนึ่งถ้าไม่เลือกกูจะเผา มันวิ่งแจ้นไปเลยครับพ่อแม่พี่น้อง คือไม่ด่าครับแต่บอกว่าถ้าไม่เลือกเบอร์หนึ่งกูจะเผาอีก หนีเลย เพราะฉะนั้น พันธมิตรเราเนี่ยนะครับหัวแหลมมากในการจะแก้ปัญหาต่างๆนั้นผมมาพอใจครับพ่อแม่พี่น้องที่ผมเรียนมาถึงตรงนี้ก็เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องครับ เราพันธมิตรวันนี้ เราไม่ใช่ว่า เราเกลียดประชาธิปัตย์แล้วเรามา ไม่เลือกประชาธิปัตย์ เพื่อปล่อยให้เพื่อไทยเป็นรัฐบาลจริงๆแล้วไม่ใช่ทั้งนั้นไม่ว่าพรรคเพื่อไทยหรือพรรคประชาธิปัตย์หรือพรรคไหนก็แล้วแต่ที่จะจัดตั้งรัฐบาลนั้นเราไม่เอาทั้งนั้นใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องเราไม่เอามันทั้งหมดทั้งฝูงครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วถ้าพูดว่าทั้งฝูงบางทีผมอาจจะพูดคำหยาบไปหน่อยแต่ผมคิดว่าไม่หยาบวันนี้เพราะจริงๆแล้วพ่อแม่พี่น้องครับ ไอ้ฝูงของเรามีอยู่ห้าชีวิตนะครับ สัตว์ห้าชีวิตนั้นวันนี้ผมสงสารเขาครับ ผมสงสารอย่างไงรู้ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง ผมสงสารว่าไม่น่าจะเอาสัตว์ทั้งห้าชนิดนี้มาเปรียบเทียบกับนักการเมืองเลยสงสารสัตว์มันนะนะครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะนักการเมืองบ้านเราผมว่าต้องพูดคำที่เขาบอกว่าขึ้นมาจากนรกนั่นแหละครับ มันไม่เหมือนกับสัตว์พวกนี้แหละครับสัตว์พวกนี้มีคุณประโยชน์แก่แผ่นแก่โลกนี้ แต่นักการเมืองบ้านเรานั้นมีประโยชน์เหมือนกันแต่มีประโยชน์สำหรับพวกเขา แต่สำหรับพวกเราที่รักความยุติธรรมรักความเป็นประชาธิปไตยแล้วเขาไม่มีประโยชน์สำหรับพวกเราเลย ครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาถึงวันนี้เหลือเวลาอีกสี่วัน ผมมั่นใจครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับว่าการกาไม่ประสงค์ลงคะแนนนั้น จะมีเสียงท่วมท้นครับพ่อแม่พี่น้อง แต่วันนี้ผมกังวลอยู่อย่างหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้อง จากประสบการณ์เคยเป็นกกตเขตและจากประสบการณ์และจากการหาความรู้จากผู้รู้นะครับพ่อแม่พี่น้อง การโกงคราวนี้มีทุกรูปแบบครับพ่อแม่พี่น้อง แต่โกงอย่างหนึ่งที่ผม นะครับ รู้สึกไม่ค่อยสบายใจว่าคะแนนโหวตโนของพวกเราจะหายไปด้วย ก็คือการโกงแบบนี้ครับพ่อแม่พี่น้องเพราะคราวนี้เรารู้แล้วว่าเขาจะนับคะแนนที่หน่วยเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นถ้านับคะแนนที่หน่วยเลือกตั้งเนี่ยครับการโกงเป็นหน่วยโดยการอ่านบัตรนั้น ทำไม่ได้ ถามว่าทำไม่ได้เพราะอะไรเพราะในการอ่านบัตรนะครับว่าผู้ผู้ประสงค์จะเลือกเบอร์ไหนนั้น เวลามันจะไม่มืดมากครับพ่อแม่พี่น้อง ปิดหีบสามโมงเย็นเพราะฉะนั้นตามหน่วยต่างๆเนี่ยนะครับ ผมว่าคงจะหกโมงหรือไม่เกินสองทุ่มก็นับเสร็จแล้วเพราะฉะนั้นไอ้คนที่สังเกตการยังมีอยู่ เมื่อคนสังเกตการยังมีอยู่นั้นการที่จะโกงการนับคะแนนนั้นจะเกิดขึ้นยาก นะครับพ่อแม่พี่น้องแต่ถ้าจะโกงจริงๆครับพ่อแม่พี่น้องคือการเปลี่ยนหีบบัตรในการที่นำหีบบัตรไปส่งนะครับยังเขตเลือกตั้งหรือในตัวจังหวัดนั่นคือสิ่งที่น่ากลัวและถามว่าเราจะป้องกันได้ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง ป้องกันยากนิดหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ถ้ามานับที่เขตสมัยก่อนนั้นมันนับกันทั้งคืนนะครับพ่อแม่พี่น้อง เมื่อนับกันทั้งคืนแค่เที่ยงคืนกว่าๆคนสังเกตจะไม่มีเพราะฉะนั้นถ้าเขาซื้อเป็นหน่วยโดยเฉพาะหน่วยที่นับคะแนนนั้น เขาก็จะขานเบอร์เดียวซ้ำแล้วซ้ำอีกอย่างนั้นแหละครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ไม่มีใครตรวจสอบไอ้โกงอย่างนี้มีแต่วันนี้ถ้าโกงเป็นหีบนั้นผมกลัว ว่า โหวตโนของเราส่วนหนึ่งอาจจะหายไปกับพวกนักโกงการเลือกตั้งคราวนี้แล้วผมเรียนด้วยว่ารัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ ถ้าคุณจะโกงนะครับคุณอย่ามาโกงบัตรโหวตโนของพวกเรานะครับขอให้ไปโกงกับพรรคเพื่อไทยแค่นั้นพอครับ แต่เมื่อกี้ผมเรียนพ่อแม่พี่น้องแล้วว่า นะครับ นักการเมืองส่วนท้องถิ่นนั้นส่วนมากจะเป็นของเพื่อไทยวันนี้เพราะฉะนั้นการโกงของเพื่อไทยไม่ใช่จะไม่มีผมบอก พรรครัฐบาลพรรคร่วมรัฐบาลไปได้เลยว่าคุณสังเกตให้ดีเถอะคราวที่พรรคเพื่อไทยถึงจะเป็นฝ่ายค้านก็จริงแต่การโกงในการที่จะเปลี่ยนหีบบัตรนั้นมีเช่นเดียวกันกับรัฐบาลครับพ่อแม่พี่น้อง แต่พวกเรานะครับ เรามีธรรมะ นะครับ เรามั่นใจว่าธรรมะต้องชนะอธรรมเพราะฉะนั้นที่ผมพูดไปทั้งหมดนะครับพ่อแม่พี่น้องเราอย่าไปใส่ใจเราอย่าไปคิดแล้วก็กลุ้มใจไม่สบายใจทำใจให้สบายสบาย เพราะเรามีจุดมุ่งมั่นของเราครับพ่อแม่พี่น้อง ว่าการพัฒนาประชาธิปไตยจะเกิดขึ้นได้นั้น ต้องเป็นกลุ่มของพวกเราเป็นกลุ่มนำหน้า และโอกาสต่อไปถ้าเป็นได้กองทัพเข้ามาร่วมด้วยในการพัฒนาประชาธิปไตยนั้นประชาธิปไตยของประเทศเราจะต้องพัฒนาไปในสิ่งที่ดีจะมีการปฏิรูปจะมีการอภิวัตและประชาชนจะได้อยู่อย่างสงบสุขความสุขความเจริญจะได้เกิดเสียทีกับประเทศนี้และเราไม่ต้องมานั่ง ป้องกันประเทศโดยใช้ เวทีนี้ในการรักษาดินแดนนะครับพ่อแม่พี่น้องต่อไปประชาชนทุกคนจะมีส่วนร่วมด้วยกันครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะฉะนั้นให้มั่นใจครับพ่อแม่พี่น้องวันที่สามกา โหวตโนคือไม่ประสงค์ลงคะแนนขออนุญาตนิดหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้องครับผมเข้าใจว่า คราวนี้นะครับ พ่อแม่พี่น้องที่เป็นคุณย่าคุณยายนั้นที่ท่านไม่ค่อยไปลงคะแนนอยู่แล้วจะไปลงคะแนนมากกว่าเดิม และถ้าไปลงคะแนนนะครับพ่อแม่พี่น้องคุณย่าคุณยายที่รักถ้าตาไม่ค่อยดีอยู่แล้วแล้วลืมเอาแว่นไปท่านสังเกตช่องเดียวครับ คือท่านดูว่าเป็นช่องสุดท้ายนะครับแล้วเป็นสี่เหลี่ยมอยู่ที่เขียนว่าไม่ประสงค์ลงคะแนนจะอ่านหนังสือออกหรือไม่ออกก็แล้วแต่ขอให้เป็นช่องสุดท้ายแล้วกากบาทนะครับพ่อแม่พี่น้องอย่าไปทำเครื่องหมายถูกเรื่องหรือเครื่องหมายอะไรที่ผมพูดอย่างนี้ผมเข้าใจคนหนุ่มคนสายหรืออายุไม่มากไม่มีปัญหาแต่ผู้สูงอายุที่อาจจะไม่เคยไปหรือจะไปครั้งนี้ กาที่เดียวครับ ใต้สุดนะครับในช่องขวามือสี่เหลี่ยมแล้วกากบาทครับพ่อแม่พี่น้องวันนั้นเรากามากเท่าไหร่ประเทศไทยจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีเร็วขึ้นเท่านั้นครับพ่อแม่พี่น้องขอบพระคุณครับ